เอาล่ะครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Grimoires Era กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกวิธีการหา skill เสริมหรือว่าทักษะต่างๆนะครับผมว่าหายังไงต้องทำอะไรบ้างนะครับผมก็ก่อนไปดูคลิปนะครับผมก็เอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้ด้านซ้ายเลยนะครับผมเอาโค้ดพวกนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่อันแรกเลยนะครับผมอันแรกก็คือ Mana Light นะครับผม Mana Light ก็คืออันนี้เลยนะครับผมเป็นดวงไฟนะครับผมเพื่อที่ให้เราเนี่ยจะได้รับแสงสว่างในตอนกลางคืนนะครับผมก็แสงไฟเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามเวทมนต์ที่เราใช้นะครับผมถ้าใช้เวทไฟก็จะเป็นสีแดงใช้เวทความมืดก็จะเป็นสีม่วงอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่า ถ้าใครใช้เวทมนต์ของแอสตานะครับผมมันจะไม่มีแสงนะ เพราะว่าแอสตาไม่มีเวทมนต์นะครับผมอ่ะวิธีการหานะครับผมก็ร้านค้านะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะก็ตรงมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมอ่ะตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมเราก็กดซื้อได้เลยนะครับผม Mana Light นะแต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับผมมา 2,000 เราก็ซื้อได้เลยนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ช่องแบบนี้แล้วก็กดใช้นะครับผมก็จะมีแสงแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะว่าแอสตาใช้ไม่ได้นะครับผม <laughs> อย่าลืมนะครับผมใครที่ใช้เวทมนต์แอสตาใช้แสงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีเวทมนต์นั่นเองนะครับผมต่อมาอย่างที่2นะครับผมก็คือการกระโดดติดกัน5ครั้งแบบนี้นะครับผมกระโดดสูงติดกัน5ครั้งนะครับผมปกติเนี่ยเราจะกระโดดสูงได้ประมาณนี้นะประมาณ2ครั้งประมาณนี้นะครับผมถ้าเราเรียนทักษะนี้เนี่ยมันจะกระโดดติดกันได้ถึง5ครั้งแบบนี้เลยนะครับทุกคนคือโคตรสูงเลยนะครับผมวิธีการไปซื้อหรือว่าวิธีการได้รับนะครับผมก็ต่อจากร้านนี้เลยนะครับผมให้เราเนี่ยหันหน้าไปทางนี้นะเฉียงนิดนึงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขี่ไม้กวาดไปได้เลยนะครับผมมาตรงมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็ดูดีๆนะถ้าใครไปไม่ถูกก็ดูผมดีๆนะครับผมมันก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกนะครับผมแต่ว่า มันน่าจะใช้เงินเยอะอยู่นะถ้าผมจะไม่ผิดนะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงมาได้เลยนะครับผม ถึงแล้วนะครับผมนี่คือถึงแล้วนะก็มันจะอยู่หลังบ้านตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมเป็นลูกบวกแบบนี้เลยนะครับผมก็กดคุยกับเขานะครับผมแล้วก็จ่ายเงินประมาณ 10,000 นะครับผมมา 10,000 แล้วก็เล่นมินิเกมนะครับผมมินิเกมเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยกระโดด100 ครั้งนะครับผมมา double jump 100 ครั้งนะครับผมก็คือทำแบบนี้นะครับผมมาทำแบบนี้100 ครั้งนะครับผมแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้ทักษะกระโดดสูงมาแล้วนะครับผม ต่อมาอย่างที่3นะครับผมก็คือการ dash นั่นเองนะครับผมปกติเนี่ยเราจะ dash ได้ทีละครั้งแบบนี้นะครับผมมาทีละครั้งแบบนี้นะครับผมแต่ว่า ถ้าเราเรียนทักษะเนี่ยเราจะ dash ติดต่อกันได้เลยนะครับผมแบบนี้เห็นไหมเนี่ยแบบนี้เลยนะครับผมคือติดกันได้เลยนะครับผมอ่ะวิธีการหานะครับผมก็คือให้เราเนี่ยมายืนตรงนี้นะครับผมแล้วก็หันหน้าไปทางนี้นะต่อจากอันนี้เลยนะครับผมแล้วก็หันหน้ามาทางนี้นะครับผมแล้วก็ตรงไปได้เลยเนาะก็ดูคลิปผมดีๆนะถ้ากดข้ามอาจจะหลงนะครับผมเพราะว่าทางมันก็ต้องเลี้ยวต้องโค้งอะไรแบบนั้นนะครับผมอ่ะตรงมาตรงนี้นะครับผมเรื่อยๆเนาะตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมอ่ะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคนนะแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เฉียงขวาตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงไปได้เลยนะครับผมมันจะเป็นน้ำตกนะครับผมอ่ะ ถ้าเพื่อนๆมาถึงน้ำตกนะครับผมก็คือมาถูกแล้วนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองขึ้นมาข้างบนได้เลยนะครับผม NPC เนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็กดคุยกับเขานะแล้วก็ จ่าย 10,000 นะครับผมแล้วก็เขาจะให้เราเล่นมินิเกมนะครับผมก็คือการ dash 100 ครั้งนะครับผมแม่เราต้องทำการกด dash 100 ครั้งนะครับผมแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้ทักษะ dash มาแล้วนะครับผม ต่อมาอย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือ Mana Sense นะครับผม Mana Sense เนี่ยให้เรานะครับผมหันหน้าไปทางนี้นะแล้วก็ขี่ไม้กวาดแล้วก็ตรงไปได้เลยนะครับผมเฉียงมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ Mana Sense เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเอาไว้ทำอะไรได้นะครับผมแต่ว่าซื้อไว้ก่อนก็ดีนะครับผมอ่ะตรงนี้เลยนะครับผมมาอยู่ตรง หอกิมัวเลยนะครับผมมันจะอยู่ตรงหอกิมัวเลยนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็กดคุยกับเขานะแล้วก็จ่าย 5,000 นะครับผมแล้วก็เขาจะให้เราเล่นมินิเกมเหมือนเดิมนะครับผมก็กดจุดให้ครบ 40 จุดแค่นี้เราก็จะได้ Mana Sense มาแล้วนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปนะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรได้นะผมลองทุกวิถีทางแล้วนะครับผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเอาไว้ทำอะไรได้นะ ผมอุตส่าห์ไปเปลี่ยนเวทมนต์นะครับผมแล้วก็อัพ stat ใหม่นะก็คืออัพ mana เต็มเลยนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นผลอะไรนะว่า Mana Sense มันเอาไว้ทำอะไรนะครับผมก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนๆมาซื้อไว้ก่อนก็ดีนะครับผมเผื่ออนาคตอัปเดตมาใหม่มันต้องใช้อะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครรู้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ทีนะเพราะว่าผมยังไม่รู้จริงๆนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็เป็นการหานะครับผมทักษะแล้วก็ skill ต่างๆทั้งหมดนะครับผมน่าจะมีประมาณนี้นะเท่าที่ผมเห็นนะครับผมน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.